ป้ายแดงหน้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาเล่นหมาป่าเดียวดายหนึ่งคนกันค่ะ ไป เกมแรกก็กอซ่ากันเลยค่ะทุกคน
แต่ถ้าอยาก
อุ๊ยทำอะไร
ใช่ไหม
อย่าอ่อนให้นะ ไม่โอเคเลย <laughs> มารอบที่2กันค่ะทุกคน มาตานี้เขาคงไม่อ่อน เอ้ย อุ๊ย
ค่ะเปิดคุยจังเลยครับ
ตอนนี้เขาคงไม่อ่อนให้เราแน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ยกระโดดเห็นไหมเขาไม่อ่อนให้เราจริงๆด้วย ไป อุ๊ย โอ้โห ทุกคน ไฮ ทุกคนแย่จัง มารอบที่4จ้า
เด็กเท่นี่เดียว
เมื่อกี้เรามัวแต่แบบว่าปาของไง ใช่ไหม
ทั้งนั้น
เฮ้ย คือเขาอ่อนให้
พี่อาร์มไงเป็นผู้บุกเบิก ก็ถึงให้พี่อาร์มเป็นผู้บุกเบิก FC ครับขอบคุณค่ะ
จึ๊บ
พี่มิวมีค่ะ
เออ เอาดิ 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 มา ตอดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน รอบที่5
FC นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC นะจ๊ะ
เขาไม่ออกมาเนี่ย หรือยังไงก็ไม่รู้อะ เฮ้ย โห ทุกคน เฮ้ย ยังไงอะ ยังไงอะ เฮ้ย เอ้ยยา เป็นยังไงล่ะ โอ้ย แทบหยุดหายใจค่ะทุกคน มาดิ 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 อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว เฮ้ย จึ๊บ เฮ้ย จึ๊บ เฮ้ย เอาดิ เอาดิเอาดิ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเสียดายอ่ะ มารอบที่7ทุกคน ตึงจริง โอ้โหไม่เคยใช้ปืนนี้เลย ปืนอะไรก้อน ไอ้ยาเนี่ย
เดี๋ยวมาเลยเหรอกับแมวนะ
จึ๊บจึ๊บ เอ้ยยา มาดิมาดิเอ้ยยา อยู่ตรง เออโดนจ้า เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ย <laughs> สนุกดีอะปืนเนี้ย เออมาเด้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  ชุบ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หนึ่งดอกเท่ากับหนึ่งโยก
มา มา มาสิจ๊ะ อยู่ไหนอะ เฮ้ยเขาคิดว่าเราอยู่ตรงนี้ มา เหมือนนางรู้เหมือนนางรู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอาดิชนะ สุดยอดอ่ะ ไอยาโอเคค่ะทุกคนเราชนะแล้วเราเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ